ขอให้สวยอย่างเดียวเท่านั้นนะครับขอให้พระสวย คุณดูเนื้อนะครับดูตรงเส้นซุ้มนะครับ คุณสังเกตนะครับสังเกตดีๆคือเนื้อเนี่ยจะคล้ายๆวัดระฆัง วัดระฆังวัดพับ วัดระฆังวัดพับนะครับวัดระฆังวัดพับอรหังนะครับ หลวงปู่อ้นหลวงปู่เผือกขุดสระเห็นไหมคล้ายกันหมดนะครับเพราะว่าเขาใช้ตำราการทำเนี่ยคล้ายๆกันนะครับเพราะว่าลูกศิษย์ของสมเด็จท่านเนี่ยต้องบอกว่าสายของสมเด็จท่านนี่มีหลายท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ปั้นนะครับปู่ปั้นสะพานสูงนะครับ หลวงปู่อ้นบางจากปู่เผือกกิ่งแก้วนะครับโอ้แล้วมีเอเกจิอีกหลายองค์นะครับแต่ สังฆราชสุขหรือวัดพับเนี่ย อันนี้เป็นอาจารย์ของท่านนะ เป็นอาจารย์ของท่านนะครับ เราดูเนี่ยเราดูคาบกุเนี่ยเราจำคาบแม่นๆนะครับ คาบ